เริ่มต้นวันนี้นะคะ เพื่ออนาคตของลูกที่มั่นคงค่ะ สวัสดีค่ะ แพมจาก First Financial Security นะ หลายคนนะคะไม่รู้ว่านะคะการเริ่มต้นวางแผนประกันชีวิตนะคะ ให้ลูกตั้งแต่เล็กๆนะคะ คือของขวัญที่มีค่าที่สุดค่ะ ที่พ่อแม่จะให้ได้ค่ะ วันนี้นะคะแพมมีวิธีชวนเก็บเงินนะคะ สร้างหลักประกันให้ลูกนะคะ เพียงแค่วันละ 8 เหรียญนะคะ เท่านี้นะคะ คุณก็สร้างหลักประกันล้านเหรียญให้กับลูกของคุณได้ค่ะ เพียงแค่คุณเก็บออมเงินนะคะ ให้ลูกของคุณนะคะ เดือนละ 254 เหรียญนะคะให้ความคุ้มครองอยู่ที่ 1 ล้านเหรียญนะคะ คุณส่งอยู่ที่ 15 ปีนะคะ ตกเฉลี่ยปีละ 3,048 เหรียญค่ะ ลงทุนไปทั้งหมดนะคะ 15 ปีนะคะ เป็นเงินอยู่จำนวน 45,720 เหรียญนะคะ และบริษัทนะคะ คุ้มครองวงเงินให้ลูกของคุณนะคะ อยู่ที่ 1 ล้านเหรียญนะคะ ไปตลอดชีวิตค่ะ ในระหว่างที่เราส่งนะคะ บริษัทก็ยังคุ้มครองในเรื่องของโรคร้ายแรงให้กับลูกคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น terminal illness นะคะ chronic illness นะคะ ก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ 2 ใน 6 อย่างนะคะ ก็ illness นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของโรคมะเร็ง โรคหัวใจ กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ตาบอดสองข้างนะคะ แค่คุณออมวันละ 8 เหรียญนะคะ หรือว่าเดือนละ 254 เหรียญนะคะ เงินก้อนเหล่านี้นะคะ คุณสามารถวางแผนเป็นทุนการศึกษาให้ลูกคุณได้ในอนาคตค่ะ หากใครนะคะสนใจอยากให้แพมดูราคาหรือ quote ราคาประกันให้นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามแพมได้นะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ